สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ วันนี้นะคะ พานับตังมาสมัครเรียนนะคะ ย้ายกระทันหันนะคะ ย้ายที่เรียนแล้วนะคะ ทุกคน ก็น้องก็อยากมาด้วยเนาะ ย้ายมาเรียนที่ดงหลวงนะคะ โรงเรียนอนุบาลดงหลวงนะคะ ก็ลองไปลองชุดนะคะ ก็สมัครเรียนเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็ไปลองชุดนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
อันนี้ใครอ่ะ
อะไรครับ
อันนี้ใครอ่ะ
นับตังน้องชื่อนับตัง เฮ้ย อุ้ยถามด้วย เดี๋ยวน้องนับตังจะมาเรียนด้วยนะครับ เดี๋ยวน้องจะมาเรียนด้วย ป๊าดนับตังลงมาไหม ตังปีนเลย เล่นเลยนะคะ เด็กๆก็ ครับ นับตังไปคุยกับพี่สินะ น้องยังไม่ได้มาเรียนครับ น้องเพิ่งมาสมัครวันนี้ แล้วก็ มีพี่ๆนะคะ พี่ๆแล้วก็น้องๆนะคะ ชาวบ้านมะนาวนะคะ ที่มาเรียนที่โรงเรียนตรงนี้นะคะ ก็หลายคนนะคะ ก็เจอเมื่อกี้เจอพี่มายา แล้วก็น้องเอิงเอยนะคะ
โรงเรียนนี้อ่ะ
ครับ
ทำไมน้องชอบไปโรงเรียนอนุบาลอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมน้องชอบไปโรงเรียนอนุบาล
ก็น้องจะมาเรียนที่นี่
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวน้องมาเรียนด้วยหนูอยู่อนุบาลไหนแล้วครับ
อยู่อนุบาลสอง
อนุบาลสองอ๋อถ้างั้นพี่นับตังเป็นพี่ พี่นับตังจะมาเรียนอนุบาลสาม
แล้วก็อันนี้อยู่อนุบาลไหนอ่ะ
อนุบาลสามครับ
อ๋อ
ป๊าดเราเป็น นับตังลงมาเดี๋ยวนี้ นับตังลง
ฝนตกฝนตกสิ ฝนตกกลับบ้าน
ครับ
ฝนตกกลับบ้าน ขึ้นอันนี้นะ
ไม่ขึ้น ดื้อแถะ
ไม่ได้ดื้อจะปีนทาง
ฮะ ก็ เป็นบรรยากาศนะคะโอ้โห ก็พาน้องมาสมัครเรียนนะคะเรียนที่ใหม่นะคะ อยู่ดงหลวงนะคะแต่ ทางเด็กทางบ้านมะนาวก็มาเรียนเยอะนะคะก็มีรถนะคะรถโดยสารรถรับส่งนะคะ ก็แนนก็ได้กลับมาดูแล ลูกเต็มที่แล้วนะคะก็ต้อง ให้น้องได้ เรียนนะคะเรียนดีๆนะคะ ก็ต้องเต็มที่นะคะทุกคนเพราะเมื่อก่อนยังไม่เต็มที่นะคะเรายังดูแลไม่เต็มที่เนาะ ก็อยู่กับยายนะคะแนนก็ไม่ได้ดูแลเนาะ เวลาจะขึ้นรถขึ้นอะไรมามันต้องตื่นแต่เช้านะคะ เพราะว่าบ้านไกลนะคะห่างจากดงหลวงก็30-40 กิโลนะคะก็ใช้เวลาเดินทาง นานนะคะ ก็เลยได้กลับมาอยู่บ้านแล้วก็พาน้องมาสมัครเรียนนะคะที่ใหม่เนาะ
หันหน้าไปหาแม่หันหน้าไปหาแม่
อันนี้ไซส์เผลอไซส์ M ป่ะ
ใช่เอ็ม หันหน้าไปหาแม่ลูก
ไซส์ M พอดีไหมลูก
พอดี
โอเค
เอาตัวนี้แหละ
พอดี
พอดีป่ะแม่
แกตัว
ไซส์ L มันใหญ่โพด ตอนนี้กำลังลองชุดนะคะ นับตังลองเสื้อสิ มาเสื้อนะลูก เดี๋ยวลองใส่ดูนะคะ นี่ไซส์ M บ่
เต็มเลย
อันนี้ L L
ตัวนี้ก็พอดี
ลอง M สิลูก ตัวนี้ L
ลองเอ็ม นี่บอก
เอาลองเสื้อเบิ่งใส่ M
ได้ลูก
เอาเสื้อเบิ่งดู
สงสัยที่จะเอาเอ็ม เอ็มมันยังน้อยอยู่ ยังใส่
อืม
นี่วะเนาะ เพราะว่าใส่แขนมันก็จะใส่ยาก
นับตังหันมาหนู
พอดีบ่ พอดีบ่
ไซส์ M
M ใส่ M
อ่ะ M หรือ L
M ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ M บ้างลูกบ้างเดี๋ยวลองดีๆลูกลองดีๆ
ลองติดดีๆดู เสื้อได้อยู่บ่
เดี๋ยวลองดีๆไม่ใช่ว่า นี่จะเอาลองก็เอาเลยลูก
M ก็เสื้อได้แม่เอ้ยมีได้เสื้อคุมมีได้เสื้อข้างใน
เราได้ใช้เสื้อ ซ้อนอันนี้ใช้เสื้อซ้อน
ตัง
อ้าวดูดิ ดูดิ อันนี้ปะ
พอดี
เนาะ
ไซส์ M พอดีบะลุ
เพราะว่ามันมีเสื้อ ตัวนี้คือตัวนี้ไหนดู
นี่เป็นชุดพื้นบ้านนะคะ
เกี่ยวด้วย
ใครเรียกอะพี่มาหยาเรียกเนี่ย
ใครเรียกพี่มาหยาโอ้โหน้องพี่หนูอยู่ปไหนแล้วลูก
ป.4เลยค่ะ
โอ้ นี่นะเอาน้องมาดูด้วย
เจอพี่
ฮะ เอิงเอยอยู่นู่น
เอออยู่ไหน
อยู่
เดี๋ยวน้องนับตังจะมาเรียนด้วย
แบมยายถามจะให้น้องขึ้นรถด้วยหรือจะไปขึ้นรถเสรภูมิ ฮะ
ขึ้นรถด้วยหรือจะขึ้นรถเส ถ้าน้องจะขึ้นรถด้วยก็ขึ้นเลย
ขึ้นเลย ได้ขึ้นรถเส ขึ้นอะไร ขึ้นรถเสเป็นยังไงขึ้นรถเส
ขึ้นรถเสเขาก็คนเยอะ
คนเยอะ
คนเยอะก็คนเยอะ
จ้ะ
อาหารมานะลูก
เอาส้มตัวนี้ได้ไหม
ฮะ
เอออย่างนี้นะลูก
โอเค อันนี้เป็นชุดพละลูก
เดี๋ยวสิอันนี้ชุดพละลูกเดี๋ยวจะทำให้
อันนี้ใส่วันศุกร์ค่ะ
นี่ไงลูก
มันหัก
อาหันหน้าไปหาแม่
มันหักเกิน
ถ่ายรูปเออหันไปได้เลย
มันหัดบ่ มันแน่นบ่ลูกบ่
มันบนแน่นแล้วมันหลายชั้น
แล้วหนูเสื้อเสื้อเห็นเนาะหนูใส่ชุดข้างในอ่ะ
มันหลายชั้นลูกพอดีเบลเอาหนังเห็นแล้วเนาะแล้วก็พอดีนี่
พอดีแล้วลูก
โอเค
ดูหลายชั้น
โอเค
ก็ได้
ลองชุดเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
วันศุกร์ใส่ชุดธรรมดาชุดฟรีสไตล์ชุด ก็ใส่
พี่น้ำตังมาอยู่ด้วยแล้วนะ
เห็นน้องด้วย
เป็นน้อง
นับตังนี่ไงเอิงเอยอ่ะ
เห็นเอ่ยไหมเห็นแล้วยิ้มใส่แล้วยิ้มใส่กันแล้ว
ไปแล้ว นี่ก็เป็น บรรยากาศโรงเรียนนะคะ นับตังก็จะเรียนอยู่ตรงนี้นะคะ อนุบาล3นะคะ ส่วนอาคารด้านหลังก็จะเป็นปฐมวัยนะคะ ก็ เรียบร้อยนะคะ สมัครเรียบร้อย ลองชุดเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็จะได้ตื่นตั้งแต่ตี 5นะคะ เพราะว่ารถออก6:30นะคะ รถทั้งบ้านออก6:30